มาดูน้องกบค่ะทุกท่านตาเพ็งมาปล่อยเมื่อเช้านะคะนู่นนู่นนู่น ได้มาอยู่กับธรรมชาติเรียบร้อยแล้วคงจะมีความสุขและเติบโตต่อไปนะคะ ขยายพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์ในนาในทุ่ง
เพราะกบทุ่งไม่มีแล้ว
ต่อไปถ้าแหม่ม ต่อไปแหม่มเพาะพันธุ์ได้นะคะแหม่มจะเอาออกมาปล่อยทุ่งนานี่แหละค่ะด้วยนะคะขายด้วยปล่อยด้วยปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าตอนนี้กบนาเนาะพ่อไม่ค่อยจะมีกันแล้ว นะคะ
ไม่ค่อยแล้วไม่มีเลย
<laughs> จำได้สมัยเด็กๆน่ะน้องชายแหม่มน่ะมาใส่เบ็ดกบโอ้ย ได้เยอะเลยค่ะโดยเฉพาะนู่นค่ะนู่นน่ะเนี่ยนะคะป่าช้าค่ะทุกท่าน นาแหม่มติดกับป่าช้านะคะในป่าช้าเนี่ยกบตัวโตมาก <laughs> กบตัวโตมากแต่น้องชายมันจะไปใส่เบ็ดเนี่ยตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะใส่เสร็จจะทิ้งเลยแล้วเช้าก็จะ ไปกู้เบ็ดนะคะมันจะไม่ค่อยกล้ามายามเขาเรียกมายามนะคะมายามตอนกลางคืนหรอกมันกลัวน้องชายมันกลัวผีมากนะคะ กบก็จะอยู่บ้างหลุดบ้างนะคะเบ็ดกบมันนะคะแต่ว่ากบตัวใหญ่มากในป่าช้านะคะนาแหม่มติดป่าช้าค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ เนี่ยแหม่มเพาะพันธุ์ได้แหม่มจะเอาออกมาปล่อยเยอะๆเลยค่ะ ไป ช่วยตาเพ็ง ไปช่วยตาเพ็งกับแหม่มจับกบมาปล่อยกันค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะวันนี้แหม่มและคุณตาเพ็ง
จะมาจับ
จะมาจับกบนะคะกบเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าตัวค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะจะเอาไปปล่อยนาค่ะ นะคะกบบ่อสุดท้ายนะคะกบเลี้ยงปี 63นะคะ10 ตัวสุดท้ายค่ะกบ10 ตัวนี้เขาไม่ค่อยจะโตสักเท่าไหร่นะคะก็เลยจะเอาเข้าไปปล่อยตามธรรมชาติค่ะจะเอาออกไปสวนแตงโม เอาไปไว้นู่นนะคะให้คุณตาเพ็งประคบประหงมอยู่ที่นู่น ให้เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตามธรรมชาติค่ะ เอาไปไว้ตามธรรมชาติเขาอาจจะเติบโตและแข็งแรงนะคะอยู่ที่นี่นะแพ้เพื่อนอู้คุณตาขากระเด็น แพ้เพื่อน เพื่อนกินเก่งกว่า นะคะเมื่อวานแหม่มได้ออเดอร์นะคะออเดอร์สุดท้ายนะคะ10 โล แล้วก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะเหลือประมาณ10 กว่าตัว ตัวเล็กๆนะคะตัวเล็กๆก็เลยว่า จะเอาไปปล่อยตามธรรมชาติบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ คุณตาเพ็งกำลังจะออกไปสวนแตงโมค่ะ ก็เลยบอกคุณตาเอากบไปปล่อยด้วย <laughs> ใจเย็นๆค่ะ ที่ตักกบก็พังไปเรียบร้อยแล้วค่ะตัวดีๆเหลือตัวเล็ก ปี64เนี่ยแหม่มจะเพาะพันธุ์เองนะคะกับน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตกำลังทำฟาร์มอยู่ค่ะนะคะจะขอความรู้จากน้องโอ๊ต น้องโอ๊ตมีความรู้วิชาการด้านเลี้ยงกบนะคะอย่างดีเลย นะคะ สำหรับปี63ปิดบ่อแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกท่านนะคะแหม่มก็จะเหลือแค่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อย่างละ40ตัวค่ะนะคะสำหรับกบเนื้อกบเลี้ยงเรียบร้อยแล้วค่ะเอาละค่ะให้คุณตาเพ็ง
ไปอยู่กรุงเทพ โอไปอยู่ทุ่ง
<laughs> คุณตาเพ็งค่ะเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปเลี้ยงนะคะเอาไปปล่อยค่ะทุกท่าน เอาไปปล่อยที่สระน้ำบ่อน้ำนะคะหนองน้ำที่ทุ่งนาที่สวนแตงโมคุณตาเพ็งนะคะ เนี่ยค่ะแหม่มก็จะเหลือแค่แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์นะคะอย่างละ40ตัวค่ะ กบปี63นะคะ ปิดบ่อกบแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกท่าน ฤดูกาลใหม่ปี64นะคะเพาะพันธุ์เรียนรู้นะคะ เรียนรู้เสริมเพิ่มประสบการณ์ต่อไปค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ